โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้กับผมแอร์กิ Channel นะฮะ แล้ววันนี้คลิปนี้นะครับเราจะมาทำนมกล้วยปั่นกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้าง
นี่เลยนมสด ไอศครีมวานิลา กล้วยสุก 1-2 ลูก นมคาร์เนชั่น น้ำแข็ง เครื่องปั่นผลไม้ กระปุก shake หรือกระปุกเขย่า
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะฮะ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมาท่าแบบนี้นะฮะ เพราะว่ากล้องมันเตี้ยนะฮะ ก็เลยต้องก้มตาม <laughs> โอเคมาเรามาเริ่มทำกันเลยนะฮะ อันดับแรกก็คือเอาเครื่องปั่นมาก่อน ทีนี้เราได้เครื่องปั่นแล้วนะฮะ ปั่นกันเลยดีกว่า เริ่มจากเอากล้วยมาใส่ก่อนเลย โอเค เราใส่กล้วยเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ทีนี้เรามาใส่นมสดกัน นี่ฮะ ใส่นมสด ไม่ต้องใส่เยอะมากนะฮะ เอาแค่พอปริมาณที่พอทานได้นะครับ เดี๋ยวจะกินไม่หมดเอา นี่ใส่ประมาณนี้นะฮะ โอเค ทีนี้เรามาใส่นมคาร์เนชั่นกันนะครับ อันนี้ไม่ต้องใส่เยอะมากนะฮะ แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะฮะ เกิดไม่กลัวอ้วนก็ใส่เยอะๆเลยนะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ นี่ขึ้นจากนมมานิดนึง อันนี้คือทีเด็ดของงานนี้เลยนะครับ งั้นก็คือไอศครีมวานิลานะฮะ นี่นะครับไอศครีมวานิลา ทีนี้เราก็บีบใส่ลงไปเลยนะฮะ ทั้งถ้วยปึ๊บ ต่อมานะครับ น้ำแข็งเทลงไปเลยนะปึ๊บ จากนั้นก็ทำการปิดฝานะครับ โอเค เมื่อปิดสนิทปุ๊บ เราก็ทำการเปิดเครื่องเลยนะครับ โอเค ก็น่าจะได้ที่นะครับ แล้วก็เอานมกล้วยปั่นนะฮะมาเทใส่แก้วของเรากันเลย โอ้โห รู้สึกว่าปริมาณจะเกินมานิดนึงด้วยนะ ต่อจากนี้เราก็เสร็จแล้วนะฮะนมกล้วยของเรา ทีนี้เราก็ไปแช่ฟรีซนะฮะ มันจะได้เย็นๆ จะได้อร่อย โอเคนะครับ ต่อมาระหว่างที่เรารอนมกล้วยของเราแช่เย็นอยู่นะฮะ เรามาทำส่วนในการตกแต่งให้ดูน่ากินกันดีกว่านะครับ นั่นก็คือฟองนมนะฮะ วิธีทำฟองนมนะฮะก็คือหานมมาก่อนเลย แล้วก็หาอุปกรณ์ที่เราจะนำมาเช็คกันนะฮะ เพื่อที่จะเขย่าแล้วได้เป็นฟองนมนั่นเอง แต่ถ้าเกิดใครมีเครื่องปั่นฟองก็ใช้เครื่องปั่นฟองก็ได้นะครับ นมนี่ไม่ต้องใส่เต็มแก้วนะฮะ ให้เหลือพื้นที่ไว้เพื่อที่จะได้มีปริมาณในการเขย่านมนะฮะ ไม่งั้นมันจะเขย่าไม่ได้ หลังจากที่เราเทนมใส่ที่เชคแล้วนะฮะ ก็เอานมไปอุ่นเข้าไมโครเวฟก่อนสัก2นาทีนะฮะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมาก ก่อนที่จะเขย่าก็เช็คดูให้ดีนะฮะ อย่าให้นมหกออกมา มาเริ่มเขย่ากันเลยดีกว่า หลังจากที่เราเขย่านมเสร็จแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเอานมไปอุ่นเข้าไมโครเวฟอีกรอบนึง คราวนี้อุ่นแบบร้อนจัดเลยนะฮะ แต่ว่าแค่1นาทีพอไม่ต้องเดือดนะฮะ ตามนั้นเลย หลังจากที่เราอุ่นเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็นี่ได้ฟองแล้วนะฮะ นี่เป็นฟองแล้วนะฮะ เห็นไหม ปกตินมมันจะเหลว แต่นี้นมมันนุ่มมากเลยนะฮะ อร่อย และนี่ก็คือนมกล้วยปั่นที่เราเอามาแช่เย็นมานะฮะ ทีนี้มาตกแต่งกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกก็นำฟองนมที่เราเพิ่งเขย่าไปเมื่อตะกี้นะฮะ ค่อยๆหยอดลงไปให้มันเป็นฟองนมนะครับ เห็นไหมน่ากินมาก เหมือนไปร้านกาแฟร้านคาเฟ่นะแบบส่วนข้างบนจะเป็นส่วนที่แบบแพงแพงมากนะฮะ เดี๋ยวอันนี้เราใช้ท็อปปิ้งช็อกโกแลตมาตกแต่งหน้านมกล้วยของเรา ค่อยๆตกแต่งนะฮะใจเย็นๆวืบ ต่อมาก็ใส่คอนเฟกนะฮะโรยลงไปเลย ซึบคิทแคทนะครับชึบชึบ ใส่หลอดลงไปชึบแล้วก็ช้อนนะครับ นี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับนมกล้วยของเรานมกล้วยปั่นเรียบร้อยแล้วนะฮะนมกล้วยปั่นของเรานะฮะมาลองกินกันเลยดีกว่านี่อันดับแรกนะฮะลองรสชาติกันก่อนนะฮะว่ารสชาติเป็นยังไง รสชาติแบบมีวานิลา มีกล้วย มีนมปนอยู่นะฮะ มันก็แบบหวานๆหอมๆ นมกล้วยอ่ะ อร่อย อร่อยมาก เคยกินนมกล้วยกันไหมฮะ แต่อันนี้จะเย็นมาก แล้วก็มีความมันนะฮะ มันเพราะว่าใส่คอนเนชั่นลงไป แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะ ก็คือไอติมวานิลานะทำให้รสชาติอร่อยมาก เดี๋ยวเรามาลองกินส่วนข้างบนกันดีกว่านะฮะ นี่ครับนี่ก็คือส่วนท็อปปิ้งด้านบนนะฮะ มีฟอง มีช็อกโกแลต มีคอนเฟก อร่อยมากจริงๆ โอเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้นะถ้าเกิดใครชอบนะฮะอยากลองทำนมกล้วยปั่นก็ลองดูได้นะฮะทำได้แหละอุปกรณ์ไม่ต้องใช้อะไรเยอะมากนะฮะอย่างที่บอกนะถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็บอกกันได้นะจะได้มาทำอีกเรื่อยๆนะฮะไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย